ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีสิงห์สำหรับชาวราศีสิงห์คุณดูคลิปนี้ และชาวราศีพิจิก ชาวราศีกุม ชาวราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับทุกราศีเลย เช่น คุณเป็นคนราศีเมษคุณเป็นคนราศีมิถุน คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่น ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่ อยู่ในราศีสิงห์คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ ตอนนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ 16 เดือน 2 กุมภาพันธ์ 2565 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ 7 วัน สมการนี้นะครับก็คือจุดเจ้าชะตาจันทร์สุรังสีกับดาวทิพย์แอดเมตอสเท่ากับจุดเจ้าชะตาเมริเดียน ความหมายจะแปลว่า เป็นคนใจแคบหรืออดทน มีชีวิตอยู่ในวงจำกัด พอใจอยู่กับอาณาจักรน้อยๆ ของชาติของตน นาทีมรณะ ความสงบนิ่ง การตรึกตรอง อยู่ในใจ ความใจแคบ สภาวะอันจำกัด ห้องที่ปิด หรือที่ลั่นกุญแจไว้ อยู่ในฐานะตัดขาดจากประชาชน ประชาชนที่ถูกกดขี่ หรือกำลังจะถึงแก่กรรม การถึงแก่กรรมของมารดา ชั่วโมงมรณะ อันนี้ผมอ่านทุกประโยคในตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายลงรายละเอียดนะครับ เรื่องดีๆเรื่องงานเรื่อง โชคดีๆนะครับ ทุกราศีเลยถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าชะตานะครับหรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศาที่11องศาราศีสิงห์27ลิบดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% นะครับถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้นกับคุณ 90 80 70% นะครับ ลดหลั่นกันไปนะครับ ทีนี้จุดที่มาสู่รังสีคือดาว2ตัวรวมกันนะครับ ก็คือจุดเจ้าตาจันทร์กับดาวทิพย์แอนเมตอนะครับ center ตรงกลางเราเรียกว่าศูนย์รังสี หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าจุด midpoint จุดกึ่งกลาง คราวนี้จุดกึ่งกลาง ที่ศูนย์รังสีตรงนี้11 องศาราศีสิงห์27ลิบดานี้ได้รับอิทธิพลของ ราศีสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์ ก็หมายถึง ตัวคุณ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าเหตุการณ์สิ่งที่ตัวเราจะเจอเนี่ยอันนี้จะเจาะจงมาที่ตัวของเรา ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาลงรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับ จุดเจ้าตาจันทร์กับดาวจันทร์ในดวงยูเรเนียนเนี่ยมีความหมายเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าในดวงยูเรเนียนเนี่ย ดาวจันทร์ก็คือ Moon M เนี่ยเป็น M W O N Moon เนี่ย ในดวงยูเรเนียนเนี่ย ดาวจันทร์จะเป็นจุดเจ้าตา ตัวหนึ่งซึ่งจะหมายถึงความเป็นแม่ผู้หญิงในบ้าน อารมณ์แล้วก็ชั่วโมง แล้วก็ของที่เรารู้สึกชื่นชอบ คราวนี้เนี่ย จุดเจ้าตาจันทร์เขาอยู่ที่15องศาราศีตุล16ลิบดาเนี้ย อันนี้อยู่พิกัดของราศีตุลก็คือดาวศุกร์2ครั้ง แล้วก็อยู่ในเรือนชะตาที่6ซึ่งเรือนชะตาที่6ก็จะหมายถึงเรื่องงานเรื่องกิจกรรมที่เราต้อง ทำ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า สำหรับใครที่ฟังครั้งแรกผมบอกเลยคุณอาจจะฟังไม่รู้เรื่องงงๆก็ไม่ต้องตกใจฟังหลายๆรอบ เพราะผมอ่านจากวงโคจรจริงนะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนดวงยูเรเนียนช่วงนี้ผมเปิดสอนแล้ว ค่าเรียนข้อหนึ่ง28,000 บาทรวมโปรแกรมด้วยนะครับ ผมจะไปสอนคุณส่วนตัวสอนออนไลน์ที่บ้านคุณหน้าจอคอมคุณที่บ้าน แล้วก็จะให้คุณทำเวิร์กช็อปก็คือให้คุณทำเลย คือสอนแล้วก็ให้คุณทำคือคลิกตรงนี้ทำนี้ แล้วเวลาสอนเสร็จเนี่ยผมก็จะส่งคลิปวิดีโอการสอนระหว่างคุณกับผมเนี่ยไปให้คุณ เวลาคุณแบบ ไม่รู้เรื่องคุณก็เปิดคลิปนี้แล้วคุณก็จะทำเป็น แล้วผมสอนเนี่ยคอร์สหนึ่ง10 วัน10 ชั่วโมง ผมรับรองผล 100% ว่าเมื่อคุณเรียนจบแล้วคุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์ ดูดวงประกบกับคนที่มาชอบคุณ เขาจะมาหลอกคุณไหมความสัมพันธ์จะไปได้ไหมหรือว่าบางคนทำธุรกิจไอ้คนที่มาทำธุรกิจกับคุณมันจะหลอกคุณไหมมันจะโกงเราไหม เราก็สามารถที่จะดูได้ ผมสอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงขั้นสูงแล้วก็บอกเลยว่า ผมบอกข้อมูลหมดไม่มีสอนเลี้ยงไข้ ให้หมดเพราะผมคิดว่าการให้หมดเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นบาปไม่เป็นเวรกรรมต่อกัน คือคนที่มาเรียนดวงยูเรเนียนเนี่ย ผมเชื่อว่า 99% เนี่ยเขาอยากดูดวงเพื่อ อยากเรียนเพื่อดูดวงเขาเองเป็นนะผมก็จะสอนหมด ไม่มีเลี้ยงไข้แน่นอนเพราะว่า บางคนเนี่ยไปเรียนบางที่เนี่ยค่าเรียน 2-3 หมื่นอย่างเงี้ย ไอ้ 80% แรกเนี่ยเขาจะสอนแบบปรัชญาดาวเช่น ดาวศุกร์เดินยังไงฤดูแบ่งกี่ฤดูโคจรคือไอ้พวกนี้ไอ้ระบบ การความหมายของดาวแล้วพวกนี้มันหาในอินเทอร์เน็ตได้ แล้วพอมันผ่านข้อมูล 80% ไปแล้วใช่ไหมเขาจะสอนอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่ามันเป็นพื้นฐานปรัชญาดาวคุณต้องรู้นะ แล้วอีก 20% ที่เหลือเนี่ยเขาจะสอนดวงยูเรเนียน ซึ่งพอสอนสักพักมันก็ครบ 100% ก็จบคอร์สคราวนี้ไอ้คนที่เรียนเนี่ยมันก็จะเรียนแล้วมันจะงงๆเรียนไม่รู้เรื่อง เมื่อเรียนไม่รู้เรื่องเนี่ย เขาก็จะบอกอ๋อโอเคอยากจะเรียนคอร์ส2 3ได้ลดค่าเรียนครึ่งนึงนะ จาก 30,000 จ่าย 10,000 15,000 อย่างเงี้ยบางคนก็อยากจะเรียนต่ออย่างเงี้ยเพื่อเขาอยากจะเรียนดูดวงยูเนียนเป็นเขาก็ต้องมาเรียนคอร์ส2กับคนใหม่ที่มาเรียนครั้งแรกมันก็จะเรียนปนกันใช่ไหม คราวนี้ไอ้ 80% ในคอร์ส2ที่เขาไปเรียนเนี่ยเขาก็ไอ้คนสอนก็จะสอนปรัชญาดาวมันก็น่าเบื่อเหมือนเดิม ใช่ไหมก็เหมือนสอนเลี้ยงไข้ พอเหลือ 20% หลังก็สอนดวงยูเรเนียนเนี่ย พอสอนแป๊บเดียวคนที่เรียนคอร์ส2ต่อก็จะแบบรู้ไม่เยอะแล้วก็จะหมดคอร์สอีก แล้วก็ต้องจำเป็นเหมือนโดนดึงบังคับอะนิดๆอะ ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้คุณก็มาลงคอร์ส3ก็อีก 10,000 15,000จากค่าเรียนเต็ม 30,000 แบบนี้มันคือการสอนเลี้ยงไข้ไงแต่คนสอนเขามักจะอ้างว่าอ๋อมันเป็นพื้นฐานนะคุณต้องมีพื้นฐานให้แน่น นะมันต้องเรียนแล้วตกผลึกไม่ต้องรีบร้อน คือจริงๆเนี่ยบางคนเขาไม่มีเวลาว่างมาเรียนแบบ3 ปี 5 ปีแบบชิลๆแบบเนี้ยบางคนก็ต้องไปทำงานทำมาหากินของเขาอยู่ คือมันจะมีประเภทนี้อยู่ในสังคม คือบางคนอาจจะไม่รู้อันนี้ผมเอาข้อมูลจริงมาบอก ช่วงนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่คุณจะได้ งานที่คุณอาจจะแบบถูกใจเช่น บางคนทำงานส่วนตัวคุณอาจจะมีลูกค้ามาหาคุณหรือคุณอาจจะได้เงิน หรือคุณอาจจะได้ของบางอย่างที่คุณพึงพอใจ และก็บางคนทำงานอยู่ในองค์กรคุณอาจจะมีการ งานที่คุณทำไว้ลูกค้าอาจจะแบบ ถูกใจในผลงานของเรา ผลงานของเราอาจจะ เข้าตา คนในองค์กรผู้ใหญ่ หรือ สามารถที่จะแปลความหมายว่า คนที่เขารอคอยผลงานของคุณเนี่ย เมื่อคุณทำออกไปแล้วเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า เขาชื่นชอบหรือทางกลับกันเนี่ย คุณจะได้ของบางอย่างที่คุณชื่นชอบจากการที่คุณมีการติดต่อ คราวนี้เนี่ยถ้าเราลงรายละเอียดที่ลึกเข้าไปอีกเนี่ย ในเรือนที่6เนี่ยก็จะมีดาวทิพย์เซอุสเซอุสก็จะหมายถึงทิศทาง ที่เป็นไปตามเป้าหมายผลผลิต แล้วก็มีดาวทิพย์ อพอลลอนนี่ก็หมายถึงธุรกิจการพาณิชย์แล้วก็การค้าขาย ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะได้ความสำเร็จบางอย่างที่ เกี่ยวกับของบางอย่างที่คุณชื่นชอบอาจจะหมายถึงทำผลงานไปแล้วเนี่ยผลงานคุณเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบแล้วก็ สามารถที่จะกลับมาที่ตัวเราในลักษณะที่ เรามีความรู้สึกว่าเราก็พึงพอใจเช่นอาจจะไปเรื่องของ เงินหรือเรื่องของผลประโยชน์บางอย่าง ที่มีลักษณะของการติดต่อ คราวนี้เนี่ย เราจะมาดูตรงนี้ดาวทิพย์แอนเมตอส ซึ่งดาวทิพย์แอนเมตอสเนี่ย เดี๋ยวผมอ่านความหมายดาวทิพย์แอนเมตอสให้คุณฟังด้วย คุณจะได้เข้าใจความหมายคุณจะได้ไปประยุกต์กับอาชีพของคุณได้ ดาวทิพย์แอนเมตอสเนี่ยความหมายจะแปลว่า ต้นตอแรก วัตถุดิบการหมุน การไหลเวียนอุปสรรค ความหนาแน่น การหยุดนิ่ง การพัดพราก ความหมายทั่วไปวัตถุดิบต้นตออาการหมุน วงจร เข้ามาสู่ตำแหน่งนั้นความลึกซึ้ง ซึ่งดาวทิพย์แอนเมตอสอยู่ที่1องศาราศีมิถุน51ลิบดา ได้รับอิทธิพลของดาวพุธกับดาวอังคารก็จะหมายถึง กิจกรรมที่จะมีเรื่องของการติดต่อในสิ่งที่คุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ อันนี้ก็สามารถที่จะตีความหมายว่า คุณอาจจะมีเรื่องของการติดต่อบางอย่างที่คุณ จะต้องเข้าไปทำ ในลักษณะของ บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นใหม่เช่น อาจจะมีลูกค้ารายใหม่มาหาคุณหรือคุณอาจจะได้ เข้าไปทำงานบางสิ่งบางอย่างใหม่ที่เกิดขึ้น แล้วก็ อาจจะเป็นงานที่มีความรู้สึกว่า เจาะจงมาที่ตัวของคุณ เพราะว่าดาวทิพย์แอมเบตอนเนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะมันมีความหมายที่แปลว่า ต้นตอแรกวัตถุดิบอย่างเงี้ย คือ แล้วก็เข้ามาสู่ตำแหน่งนั้นเช่นคุณอาจจะ เข้าไปทำหน้าที่บางอย่างใหม่ ซึ่งคำว่าวัตถุดิบแล้วก็ ต้นตอแรกก็คือ คุณสมบัติของคุณเช่นบางคนอาจจะเป็น อาชีพเฉพาะทาง เช่นแพทย์หมอพยาบาลทหารตำรวจครู หรือบางคนอาจจะแบบว่า เป็นคนธรรมดา แต่คุณอาจจะมีประสบการณ์บางอย่างที่อาจจะไม่ต้องเรียนเฉพาะทางก็ได้ แต่ว่าเป็น ประสบการณ์ที่คุณจะต้องทำงานในสิ่งนั้น เช่น คุณอาจจะผัดกับข้าวอร่อยบางอย่าง คู่แข่งอาจจะไม่อร่อยเท่าคุณยกตัวอย่างอย่างนี้นะ คุณจะได้เข้าใจง่าย หรือคุณอาจจะขายของบางอย่าง ซึ่งร้านอื่นคู่แข่งก็อาจจะไม่มี หรือบางคนอาจจะแบบ คุณอาจจะสามารถแก้ปัญหาบางอย่างที่มันยากๆได้ ซึ่ง คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานาน ประสบการณ์10 ปี 20 ปี 30 ปีนู่น เพื่ออะไร เพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ 20-30 ปีเนี่ย ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนที่เรียนเนี่ย เป็นแล้วก็เก่งเลย แต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อ คุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมด เมื่อเขาให้ข้อมูลเราไม่หมด เราจะไปเก่งได้ไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ย10 วันเนี่ย ข้อมูลที่ผมมุด ผมเรียนรู้มา10 ปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายใน10 ปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายใน10 วันเนี่ย10 ชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลย ไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์ส2ซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมด อันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า สอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล 100% ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอน เอาอย่างนี้ ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน ถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ย รับรองผล 100% ไหม ว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะ คอร์สหนึ่งที่เรียนกับ คนสอนเนี่ย หนูอ่ะ ดูดวงยูเรเนียนเองเป็นแน่นอน 100% ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล 100% เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่ามันต้องไปฝึกเอ๊ะก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไป เหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่ สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาชุดเจ้าตาฟรีมูลค่า 444 บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลัง แล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก 30 วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ ที่ กดดันบางอย่างได้ หมายถึงแบบ ลูกค้าเร่งๆหรืองานเร่งๆอะไรประมาณนี้คนอื่นอาจจะแบบทำไม่ดีทำไม่ได้ไม่ดีเท่ากับตัวของคุณอย่างเงี้ย คุณอาจจะแก้ไขปัญหาอะไรที่มันเร่งๆแบบ กดดันแบบบีบคั้นได้โดดเด่นอย่างเงี้ย ก็สามารถตีความหมายแบบนี้ได้แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของ การที่คุณเริ่มต้นบางอย่างใหม่หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทาง หรือการติดต่อบางอย่างใหม่ ที่เจาะจงมาที่ตัวเราแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะที่ รีบเร่ง เหมือนแบบ กดดันบางอย่างที่คุณจะต้องเข้าไปทำแล้วคุณก็ เหมือนแบบ คือหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ผูกพันหรืออาจจะแบบเกรงใจว่าดาวทิพย์แอเมตอสเนี่ยอยู่ใกล้กับ จุดเจ้าตาโหนดก็คือความสัมพันธ์กับ คนที่เราสนิทคุ้นเคย โหนดเนี่ยก็จะมาแปลความหมายเหมือนแบบเช่นอาจารย์ลูกศิษย์ลูกค้าเจ้านายเราอย่างเงี้ยคนที่เรา ผูกพันเจอหน้าบ่อยๆเหมือนแบบ เจ้านายลูกค้า คือเจอหน้าก็แบบก็แบบต้องทำให้อะไรมันเนี้ย อันนี้คืออธิบายยกตัวอย่างนะ แล้วก็ มาโยงกับเมริเดียนซึ่งเมริเดียนนี่ก็อยู่เรือนตาที่6เหมือนกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็น ทิศทางบวกว่าเมริเดียนนี่คือจิตวิญญาณใช่ป่ะ สัญชาตญาณสามัญสำนึกสามีพ่อความหมาย คือเมริเดียนก็เหมือนพ่อ จันเนี่ย จุดเจ้าตาจันก็เหมือนแม่เหมือนพ่อแม่มาเจอกัน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น คุณมีโอกาสที่คุณจะทำงานประสบความสำเร็จเพราะอยู่เรือนตาที่6แล้วก็มีดาวทิพย์เซอุสอยู่วงนอก แล้วก็ มีดาว ดวงนี้ดาวทิพย์อพอลลอน แล้วก็ ถ้าเราอยากจะ อธิบายที่ลึกเข้ามาอีกเนี่ย จุดที่มันสูงทางสีตรงนี้นะครับก็จะทำมุม 135 องศา กับดาวอังคารกับ ดาวศุกร์ ในการโคจรจริงวงนอกณวันนั้น ซึ่ง ถ้าเราลงรายละเอียดที่ลึกเข้าไปเลยนะ คือดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยเขาอยู่ในราศี มังกรก็คือแคปริคอนก็คือแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเล ไม่ใช่ราศีมังกรราศีมังกรคือการให้ข้อมูล Advantage Solo Computer คราวนี้ปรัชญาแพะภูเขาก็คือปีนหน้าผาปีนเหวได้ใช่ไหม ไม่มีสัตว์ไหนทำได้นี่เป็นการอธิบายให้คุณเข้าใจปรัชญาของดาวว่า จุดนี้ก็สามารถที่ตีความหมายว่า ไอ้สิ่งที่มีความกดดันบางอย่าง แล้วก็อาจจะหมายถึงงานพิเศษบางอย่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ย ค่าองศาที่เขาอยู่เนี่ยเขาอยู่พิกัดของราศีตุลก็คือเรื่องดาวศุกร์ มันก็อังคารศุกร์ก็สามารถที่จะตีความหมายว่ากิจกรรมที่ทำแล้วมีความสุข เช่น คุณทำแล้วคุณอาจจะได้เงิน คุณทำแล้วคุณอาจจะได้ผลประโยชน์ คุณอาจจะได้ตำแหน่งงานนั้น หรือคุณอาจจะทำงานออกมาดี ลูกค้าชื่นชอบผลงานคุณ เพราะว่าไม่มีใครทำได้เหมือนคุณ มีคุณคนเดียวที่คุณทำได้ หรือคุณอาจจะทำงานเก่าที่ค้างมานานประสบความสำเร็จ หรือคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่บางอย่างใหม่ ในการเริ่มต้นในสิ่งที่ อาจจะแบบยืดเยื้อมานานถึงช่วงนั้นคุณอาจจะทำงานตรงนั้นสำเร็จ หรือ มันไม่มีใครแล้วที่จะทำได้ดีเท่ากับตัวคุณน่ะ คุณก็สามารถที่ทำงานนั้นได้หรือคุณอาจจะได้ของบางอย่างที่คุณถูกใจ ซึ่ง คนอื่นอาจจะไม่ได้เหมือนคุณของอาจจะมีเช่นอาจจะมีชิ้นเดียวหรืออาจจะมีน้อย คุณอาจจะไปทัน หรือคนอื่นอาจจะไม่ได้เหมือนคุณไม่ได้โอกาสดีๆเหมือนคุณอะไรมาเนี่ย ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องของความสำเร็จได้ เพราะว่าดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยเขาอยู่ในเรือนตาที่9ซึ่งเรือนตาที่9ก็จะหมายถึง เรื่องต่างประเทศอาจจะมีเรื่องการติดต่อต่างประเทศหรือการติดต่อคนที่อยู่ไกล หรืออาจจะหมายถึงการขยายตัวเรือนตาที่9ก็คือราศีธนูก็คือดาวพฤหัสพฤหัสก็คือเรื่องของความสำเร็จ ความสำเร็จที่เจาะจงมาที่ตัวคุณแล้วก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาการที่ดีในการติดต่อ พัฒนาการที่ดีก็คืออิทธิพลของดาวพลูโตในการโคจรจริงวงนอก แล้วมาจากการติดต่อการเจรจาหรือเอกสารสัญญาก็มาจากดาวพุธ ในการโคจรจริงณวันนั้น ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความสำเร็จที่เกิดขึ้นใหม่ ในลักษณะที่ เหมือนแบบ เจาะจงมาที่ตัวของคุณได้ อันนี้ก็จะเป็นด้านบวกที่ดี 70% ในเรื่องของงานเรื่องของเงินโอกาสดีๆนะครับ